พบกับสตาร์ พาเพลิน ชาแนล นะครับ วันนี้จะพามาใส่ปุ๋ยอ้อยนะครับ นะครับ วันนี้เราใช้ปุ๋ยหมอดินนะครับ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์นะครับ ครับ ปุ๋ยตากระต่ายสิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับ แล้วก็ ปุ๋ยท็อปวัน สิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับ รับรอง งามสูงเท่าต้นสะเดาแน่นอนครับ นะครับ พร้อมแล้วนะครับ ไปครับ นะครับ วันนี้เราพาพี่น้องมาใส่ปุ๋ยกันนะครับ ใส่ปุ๋ยอ้อยนะครับ วันนี้ นะครับ ใส่คู่ไปเลยครับวันนี้ อ้อยก็จะบาดตาสักหน่อยครับ บาดตาช่างกล้องแล้วครับตอนนี้ ครับ ใส่ปุ๋ยอ้อยครับวันนี้ ปุ๋ยเราจะใช้ ของหมอดินสูตร สี่สิบหกศูนย์ศูนย์นะครับ กับปุ๋ยตากระต่ายสิบห้า สิบห้า สิบห้าแล้วก็ปุ๋ยท็อปวัน สิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับ ใช้สามสูตรสามยี่ห้อครับวันนี้ อ้อยอายุหกเดือน นะครับ อ้อยต่อสองครับ บำรุงกันหน่อยครับ โอ้กว่าจะตลอดแถวครับโอ้โห หมดแรง มา เดี๋ยวจะเลี้ยว เดี๋ยวจะเลี้ยวกลับไปเติมปุ๋ยนะครับ เดี๋ยวจะเราเราจะ เลี้ยวกลับไปเติมปุ๋ยนะครับ ไปครับ เมื่อวานฝนตกครับวันนี้เลย ซื้อปุ๋ยมาใส่ครับ ปุ๋ยมันจะได้ ละลาย ละลายเร็วนะครับ เป็นผลดีครับใส่ปุ๋ย นี่ต่อไปก็จะรอโตรอเก็บเกี่ยวช่วงเดือน มกรากุมภานะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ ปรับท่อนิดนึง อ่า ตลอดแถวครับผม ครับ อ้อย เดี๋ยวเราจะไปเติมปุ๋ยกันนะครับ นะครับหมดจ้ามแล้วครับ ไม่หมดเหลือแต่ก็เหลือน้อยครับ ทำการ เติมปุ๋ยก่อน ค่อยไปลุยกันใหม่ครับ นะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ มาใส่ปุ๋ยช่วยแม่ครับ วันนี้ ก็ ขอบคุณที่ ติดตามรับชมนะครับ พบกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ ขอบคุณครับ